ฉันมาแจ้งความค่ะ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องไอเด็กสัตว์นรก ไอเฮียไอเฮียมันชิงหมาเกิดจริงๆ ฉันจะเอาเรื่องมันให้ถึงที่สุด
เล่ามาได้เลยครับ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ ท่านผู้กำกับคะ
ในห้องสอบ final ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ครูสมศรี ครูประจำชั้น นักเรียนชายหญิงในห้อง ทุกคนตั้งใจสอบอย่างขมักเขม้น
บรรยากาศในห้องเรียนห้องสอบก็ดูเรียบร้อยเป็นปกติ เวลาผ่านไป นักเรียนชั้นม ห้า ก็ทยอยส่งข้อสอบกับครูสมศรีที่นั่งคุมสอบและทำงานอื่นไปด้วย
ตั้งใจสอบนะนักเรียนทุกคน คะแนนสอบเทอมต้น ครูจะเอาไปรวมกับตอนสอบ final ปลายภาค ทุกคนต้องตั้งใจทำข้อสอบให้ดี เพราะมีผลกับคะแนนโควต้ามหาวิทยาลัยนะ
สักครู่ นายเฮียก็เดินมาส่งข้อสอบกับครูสมศรี ผ่านไปสักพัก นักเรียนนายเฮียก็มาขอให้ครูสมศรีตรวจข้อสอบให้ เพราะอยากรู้คะแนน
ผมได้คะแนนเท่าไหร่ครู
เธอได้ สิบแปด คะแนนนะ
เฮ้ย ผมตอบถูกหมดทุกข้อ ทำไมไม่ให้ผมเต็ม ยี่สิบ คะแนน ทำไมต้องมากักคะแนนผมด้วย
ที่ครูไม่ให้เต็ม ก็เพราะเธอเขียนมาแต่คำตอบ เธอไม่ได้อธิบายวิธีทำ ครูเลยให้ได้แค่ สิบแปด นะ
ไม่ไม่ไม่ ผมต้องได้คะแนนเต็ม ยี่สิบ ครูกีดกันผมอิจฉาผมใช่ไหม นี่พ่อแม่ผมจะว่ายังไง
ครูพิจารณาตามความเหมาะสม ครูจึงให้แค่ สิบแปด เธอจะโวยวายทำไม คราวหน้าเธอจะได้แก้ไขและปรับปรุง
อย่าเลย อย่าเลย นี่มึงอิจฉากู มึงเก่งนักเหรอ
มึงเก่งนักเหรอ
มึงรู้ไหมว่ากูลูกใคร <laughs> นี่แนะ นี่แนะ นี่แนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโห มึงกล้าต่อยกล้าตีครูเหรอ ไอเด็กชั่วสันดานเลวระยำเดรัจฉานมาเกิด ไอสัตว์นรก กูจะเอาเรื่องกับมึง กูจะเอามึงติดคุกให้ได้ และจะร้องถึงกระทรวง ไม่ให้โรงเรียนไหนๆทั้งโลก รับมึงเข้าเรียนได้อีก มึงจิตใจต่ำทราม เลวกว่าสัตว์เดรัจฉาน กูจะสาปแช่งมึง และกูจะตัดอนาคตมึง มึงเตรียมไปลงนรกซะ ไอเด็กเปรต ไอเหี้ย มึงมันขยะสังคม ไอ้ควาย
มึงยังหวังว่าจะไปสอบเรียนต่อที่ไหนได้ มึงสันดานเนรคุณ จิตใจมึงต่ำทรามยิ่งกว่าสัตว์นรก เลวกว่าเหี้ยไอ้กากสังคม
โถโถโถ มึงเลวบริสุทธิ์จริงๆ มึงออกตัวว่าเอาครูคนอีสานมาสอน มึง <laughs> มึงเลวได้ใจจริงๆ ครูคนอีสานแล้วทำไม มึงมีปัญหาอะไรกับคนอีสาน นี่เท่ากับว่ามึงกำลังดูถูกคนทั้งภาคอีสาน ยี่สิบสาม ล้านคนเลยนะไอ้เหี้ย ไอ้ควย ไอ้หัวควย คนอีสานเขาไปขี้ใส่ปากมึงเหรอ มึงทำไมไปพาดพิงถึงคนอีสาน นี่กูจะบอกมึงเพื่อเอาบุญนะ คนภาคอีสานเป็นผู้นำประเทศทุกระดับทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงในระดับแถวหน้าของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน มึงรู้ไหมว่าคนภาคอีสานไม่ได้เป็นคนที่อยู่แถวหลังเขาอย่างที่มึงคิดไอ้สัตว์ มึงลืมตาดูโลก มีใครเคยสั่งสอนมึงไหม มึงเหี้ยได้ใจจริง ๆ มึงกลับไปอ่านหนังสือนะแต่มึงไม่มีปัญญาไปเรียนที่ไหนอีกแล้วล่ะ เพราะสันดานมึงคงไม่มีใครกล้ารับมึงเข้าเรียนต่อได้อีกแล้ว ถ้าใครรับมึงเข้าเรียน โรงเรียนนั้นก็จะเจ๊งก็จะซวย เพราะมึงก็จะไปตีชกต่อยกับเพื่อนนักเรียน และครู ขนาดครูเป็นครูผู้หญิงมึงยังกล้าทำได้ จิตใจมึงเลวต่ำตมต่ำทรามจริง ๆ ไอ้สัตว์ ทางการควรจับไอ้เหี้ยตนนี้ไปกักขัง และเอาไปดัดสันดานที่สถานดัดสันดานของไผ่เอามันไปปรับทัศนคติเสียใหม่ หรือไม่ก็เอามันไปปล่อยแถวชายแดนทางเขมร ให้เป็นเหยื่ออีแร้งอีกาเป็นปุ๋ย ยังจะมีประโยชน์ขึ้นบ้างนะไอ้ควย <laughs> เออ กูลืมบอกมึงอีกอย่าง ข้าวที่มึงแดกยัดห่าอยู่ทุกวันนี้ มึงรู้ไหมว่าส่วนใหญ่มาจากภาคอีสาน ข้าวหอมมะลิชั้นดีของเมืองไทย คือข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลาร้องไห้ ภาคอีสานนะกูจะบอกให้เป็นวิทยาทานมึงไอ้เลว <laughs> ฮ่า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 ไอ้ขยะสังคมเอ้ย ไอ้กบในกะลา ไอ้ชั่ว
โหยสัตว์เอ้ย มึงนึกยังไงไปต่อยตีครูบาอาจารย์ที่สอนมึงมากับมือ ไอเด็กเวรไอเด็กเลวระยำ เด็กชั่ว ชาติชั่ว สารเลว กากมนุษย์จริง ๆ ไอสันดานเหี้ย double เหี้ยจริง ๆ
ไอ้เหี้ย สัตว์นรก ไอ้ควาย